มีหลายคนถามปลูกป่าจะกินอะไร
ก็กินนี่ไง ถั่วลายเสือ หวาน หอม มัน อร่อย
กรุ๊ปสวยไหมคะ
มีอะไรให้กินเยอะแยะไปหมดเลย
ที่ป่ามอบให้แล้วเราก็ให้ป่า
อยากรู้เหรอ ต้องมาดูเอง มาดื่มชาปลีกล้วยกันไหมคะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านในสอยครับ
ที่นี่คือหมู่บ้านในสอยเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่นี่จะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับมีทั้งไทยใหญ่กะเหรี่ยงขาวกะเหรี่ยงแดงแล้วก็กะเหรี่ยงคอยาวนะครับแต่หลักๆก็คือจะเป็นไทยใหญ่ ที่นี่อยู่กันหลายชั่วอายุคนแล้วน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีครับชุมชนของเรานะครับเป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมเช่นการตอกลายวัดที่เป็นเอกลักษณ์และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ที่นี่เราจะมีการปลูกผักปลูกข้าวทุกอย่าง ผมเป็นคนกระบี่แล้วก็มาเจอแฟนที่แม่ฮ่องสอนณวันนั้นจนถึงตอนนี้นะครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ตอนปีหกสองโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ของกรมสมเด็จพระเทพนะครับได้เข้ามาในชุมชนคือทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นชีวิตการเป็นอยู่เขาจะดีขึ้น โดยความเชื่อหลักๆของไทยใหญ่เขาบอกว่าใบสักคุณสมบัติของมันคือร้อนถ้าปลูกตรงไหนก็คือมันจะทำให้ต้นไม้ตายพอเราได้กล้าไม้จากโครงการสร้างป่าสร้างรายได้เนี่ยมีทั้งไม้ป่าและไม้เกษตรซึ่งเป็นกล้าไม้พันธุ์ดีให้กับเกษตรกรก็เลยเอามาปลูกบนคันนาก็มีเสียงคัดค้านจากหลายคนเขาบอกว่ามันไม่ได้มันปลูกแล้วมันข้าวไม่ขึ้นมั่งไอ้นู้นก็ตายไอ้นี่ก็เสียหายแต่วันนี้ผลผลิตนาข้าวเราก็ได้สูงขึ้นจนถึงทุกวันนี้คนที่เข้าร่วมโครงการน่าจะเกินร้อยคนแล้วครับในชุมชนจากสามคนเป็นโครงการของพระองค์ท่านที่อยากมาช่วยชุมชนก็เลยมีไม้ที่ทำให้ชาวบ้านอยู่ร่วมกับป่าแต่ต้องมีรายได้และมีความสุข จะพาไปลองของว่างจากผืนป่าบ้านในสอยกัน ที่เมื่อกี้เราไปตัดกันมาสดๆร้อนๆเลยครับ
กล้วยตากเรามีความหวานค่ะ แล้วก็เหนียวนุ่มด้วยค่ะ ดินเราดีค่ะ และก็มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ เมื่อก่อนสภาพป่าก็ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ มีการเผาป่า ตอนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นนะคะ เพราะว่าหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมในหมู่บ้านนะคะ ชาวบ้านทุกคนก็ดีใจค่ะ ที่ได้เข้าโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น กล้วยตากอร่อยอร่อยของบ้านในสอยค่ะ
อีกหนึ่งตัวอย่างที่เรานำมาต่อยอด จากกล้วยก็คือชาปีกล้วย ชาดอกกล้วย เราสามารถแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้ จะได้ราคาสูงกว่าปีกล้วยที่เราขายทั่วไปตามท้องตลาด คือภูมิปัญญาชาวบ้านของทางภาคเหนือก็คือเราใช้อุณหภูมิสัมผัสจากมือนะครับ ถ้ามือเราร้อนเกินเราก็ทำการเบาไฟ ถ้ามันร้อนเกินมันจะสูญเสียธาตุอาหาร เราต้องใช้ไฟอ่อนให้มากที่สุดในการคั่ว กับข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนี้มาจากผืนดินและผืนป่าที่เราช่วยกันดูแลหวงแหน
อันนี้เป็นถั่วลายเสือนะคะ จุดเด่นของถั่วเรานะคะ จะมีความหวานแล้วก็มัน มันจะมีลายตรงที่เมล็ด นอกจากว่าเราไปคั่วต้ม เรายังสามารถไปทำอาหารได้นะคะ
ผักตัวนี้เป็นตัวชี้วัดความชุ่มชื้นหรือความอุดมสมบูรณ์ของดิน ดินดีความชุ่มชื้นได้ เขาก็จะมาโดยธรรมชาติครับก็คือผักกูด เราต้องช่วยกันดูแลผืนป่า วันนี้ทำอะไร
กำลังจะทำแกงอุบผักกูด
อุบคือภาษาไทยใหญ่นะครับ เป็นการคั่วผักกูดอาหารพื้นบ้านของชุมชนบ้านในสอยอยู่แล้วนะครับ ปกติอาหารของชาติพันธุ์ไทยใหญ่เกือบจะทุกเมนูมีส่วนผสมของขมิ้นนะครับ เราเลยนำขมิ้นตัวนี้มาต่อยอดเป็นขมิ้นผง เพื่อที่จะให้สะดวกในการประกอบอาหาร และเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีของชุมชน ภาชนะที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือจานกาบหมากที่ได้มาจากการปลูกในผืนป่า ป่าไม่ได้ให้เฉพาะของกินแต่ให้ของใช้เราด้วย ซึ่งชุมชนของบ้านในสอยเนี้ยมีหมากเยอะส่วนมากเราจะไปเผาคือจะเพิ่ม พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยเป็นที่มาของจานกาบหมาก
จานกำหมากเขามีเนื้อที่หนานะคะ แล้วก็ทน เราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้หลายครั้ง เวลาเราใช้เราอาจจะใส่ได้ทั้งของแห้งของน้ำนะคะ
นอกจากหมากก็คือมีก้าไผ่ ซึ่งไผ่นะครับนำมาเป็นการจักสานทำหมวก หมวกนี้อีกหนึ่งภาษาไทยใหญ่ก็คือเป็นกุ๊บ
ป่าเลี้ยงคนนะครับ เวลาเข้าป่าทุกคนไม่อดตายหนอมีพืชผักมีนะครับ เราต้องไปดูแลเขาบ้างละ เราต้องทำฝายชะลอน้ำนะ เราต้องปลูกป่านะเราต้องทำแนวกันไฟนะ เพื่อจะดูแลรักษาป่า
ทั้งหมดที่เราทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ก็คือการน้อมนำที่พระองค์ท่านได้ถ่ายทอดให้กับชุมชนโดยการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำทุกอย่างจะอยู่ได้ด้วยการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ถ้าเรารักเขาเขาก็จะรักเรา ชาวบ้านอย่างเราจะมีความสุข